อุ้ยพี่น้องมาเบิ่งนี่หลังจากสภาพอากาศฝนหยุดตกตอนนี้ยังตกอยู่พี่น้องหูบ่มันตกแบบรุนแรงแห้งตกแบบทั้งฝนทั้งลมมาพร้อมกันมาทางซ้ายมาทางขวามาทางหน้ามาทางหลังแบบข่อยย่านหลังคาข่อยสิปิ้วหนีแห้งพี่น้องมาเบิ่งเด้อข่อยสิพาไปเบิ่งนี่กกบักม่วงกกบักฮุงกกบักพร้าวกกกล้วยอิหยังหักเบิดและนี่ละนาดพี่น้องกระจดกระเจยไปเบิดเลยน้ำกระท่วมพร้อมพี่น้องมาเบิ่งเด้อสภาพอากาศมาเบิ่ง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 กกบักกล้วยข่อยมาเบิ่งกกกล้วยข่อยนี่พี่น้องเบิ่งกกกล้วยข่อยล้มเบิ่งนี่ดินเหนียวข่อยลงดินใหม่ข่อยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดหัวพี่น้องเบิ่งเอานี่เบิ่งอู้พี่น้องโลเมียง หมาเห่าข่อยพี่น้องหมาเห่าข่อยนี่เบิ่งกกกล้วยพี่น้องเฮ้ยติดลมข่อยติดลมอู้เป็นตาย่านแห้งข่อยได้แต่นั่งสวดมนต์สวดมนต์ตอนข่อยอยู่ในเฮือนข่อยสวดมนต์เนาะลมมันมาทางหน้าทางหลังทางข้างแล้วก็ทางซ้ายทางขวาข่อยก็นั่งสวดมนต์แล้วเนาะข่อยย่านหลังคาข่อยเฮือนข่อยปิ้วนี่เจ้าเบิ่งหลังคาเฮือนข่อยมันก็สองสันเนาะเจ้าเบิ่งเอานี่หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะสองสันเนาะไผสิบ่ย่านหมู่เจ้าว่าข่อยก็นั่งสวดมนต์สวดมนต์ต่อหน้าพระข่อยก็สาธุเด้อฝนหยุดตกได้แล้วอันอย่าให้หลังคาข่อยปิ้วเด้อข่อยย่านแห้งพ่อแล้วซ้ำนี่ก็พ่อแล้วเอาแต่พ่อเศร้าห่อนก็พ่อแล้วข่อยวาจั่งสิข่อยย่านแห้งพี่น้องข่อยแบบย่านแต่แบบย่านอย่างเดียวคือหลังคาข่อยปิ้วหัวใจข่อยเต้นตุบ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 ข่อยอยู่กับผัวสองคนเนาะข่อยย่านแห้งพี่น้องมาเบิ่งนี่กกบอกทุเรียนผัวข่อยปลูกจักสิเกิดบ่เกิดเบิ่งมันเอาอันนี้คุ้มไว้พี่น้องปิ้วออกเบิดเลยมาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่อันนี้นี่อันตัวนี้ที่จริงเสียบไว้เด้เสียบตั้งไว้พี่น้องลมมาปิ้วเบิดเบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่งลมมันรุนแรงขนาดใดอู้สภาพอากาศมื้อนี้พี่นางสิไปไสไปไสพี่น้องมาเบิ่งนี่น้ำท่วมอีกพี่น้องเบิ่งข่อยก็ย่างติดลมนี่น้ำท่วมเฮือนข่อยพี่น้องเบิ่งติล่ะเป็นตาย่านขนาดใดเจ้าว่าอันฝนฟ้านี่แหมมันฮ้อนฮ้อนมาเป็นอาทิตย์แล้ว 2-3 อาทิตย์แล้วบัดมันตกมาพี่น้องมาทั้งลมมีทั้งฝนมันก็โผดอีหลีเนาะมันบ่เหลือต้นคนแน่ข่อยย่านแต่หลังคาข่อยเฮือนปิ้วนี่แหละบ่ได้ย่านหยังดอกข่อยย่านที่สุดคือหลังคาเฮือนข่อยเบิ่งน้ำกระท่วมพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งลูกหลานข่อยแต่กระเบื้องข่อยเฮือนข่อยรุดใบหนึ่งแผ่นหนึ่งพี่น้องรุดแผ่นหนึ่งข่อยย่านจนว่าเฝ้าข่อยเฝ้าให้ผัวข่อยไปเบิ่งตอนที่ลมมันมาพี่น้องมันมาทางผีนะมาทางสายมือเนาะปิ้วปิ้วปิ้วอันหน้าต่างข่อยเปิดออกข่อยเฝ้าให้ผัวข่อยไปปิดข่อยย่านลมมันเข้าไปแล้วมันสิเอ้าหลังคาข่อยปิ้วไปเบิดเนาะข่อยตื่นเต้นแห้งพี่น้องหูบ่ข่อยใจข่อยเต้นตุบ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 ข่อยย่านแห้งพี่น้องฝนตกยามใดข่อยย่านยามนั้นฮะหลังคาผู้ใดเปิดหลังคาเราเปิดโอ้ยหลังคาเราข่อยก็เปิดพี่น้องมาเบิ่งนี่เบิ่งนี่ปิ้วเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เบิ่งเบิ่งสภาพอากาศจริงนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ฟ้ายังมืดให้พี่น้องเบิ่งฟ้าเอ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะไปใต้ย่านคักไผสิบ่ย่านพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอยู่เลาะทางเฮาไปเบิ่งทางแยกทางไงก่อนเฮาไปเบิ่งเลาะแยกทางไงพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวคาถาเบิ่งว่าตอนนี้ฝนตกอยู่ศรีสะเกษอยู่อำเภอภูสิงห์แถวส่องสะงำนะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิมีรายงานว่ามีผู้ใดรายงานมาว่ามีผู้ใดหลังคาหลุดหลังคาเสียแน่ข่อยย่านแห้งพี่น้องข่อยย่านแห้งเบิ่งพี่น้องน้ำท่วมเป็นตาย่านคักอุ้ยไผสิบ่ย่านข่อยเลี้ยงหมาไว้ตัวนึงเนาะอีจุจีข่อยอีหัวย่านจะว่าเลี้ยงน้ำก้นข่อยอู้พี่น้องนี่ลูกหลานข่อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งน้ำเต็มไปเบิดนี่
เห็นอึ่งอยู่
เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิได้พากันไปจับอึ่ง แต่ข่อยบ่จับดอก ข่อยถ้าซื้อกินดีกว่า ข่อยขี้คร้านจับ ข่อยบ่ฮู้จับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพอากาศเฮือนข่อย เอ้ย นี่แหละ โดนๆ ฝนตกเทื่อนึงมันเป็นตาย้านคักพี่น้อง มันดีแต่ว่าเฮือนข่อยบ่เป็นหยังพี่น้อง ข่อยละย้านจนว่าย้านหลังคาข่อยเฮือนปิวแฮง อุ้ย อาหนิงนั่งสวดมนต์จังซี่เลยต่อหน้าพระ อาหนิงว่าสาธุ พอแล้วเด้อ พอแล้วเด้อ ฝนเด้อ ฝน พอแล้วเด้อ พอแล้วเด้อ อย่าเอาลมมาอีก เอาฝนมาก็พอ แต่อย่าเอาลมมา ข่อยย้านแฮง สาธุ ข่อยว่าจังซี่ พุ้นเบิ่ง ฮะ เออ หลังคาอาหนิงปิวไปอันหนึ่งสู <laughs> เออ บ่ย้านบ่นั่น หลังคาผู้ใดปิวมา มันปิว ปิวไปเลย ปิวไปเลยนะ โห คิดว่าเป็นหลังคาเฮือนปูเอาไปเลยๆ หลาย มันโค้งแฮงได้นี่ เฮ้ย ตาย้านคัก พอแล้ว สภาพอากาศตอนนี้แดดจ้าแล้วพี่น้อง เบิ่ง แดดออกแล้ว